บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กับเบรกสุดท้ายของรายการโรคมืดนะครับคำถามที่พี่น้องถามกันเข้ามานะครับอีกประมาณสัก เก้าคำถามนะครับอินชาอัลลอฮ์จะรีบถามให้ มีคำถามหนึ่งน่าจะต้องรีบด่วนนิดนึงเพราะว่าเป็นคนต่างศาสนิกเนี่ยถามมานะครับว่าภาษาอาหรับกับภาษาอาหรับิกเป็นภาษาเดียวกันหรือเปล่านะครับ
ภาษาเดียวกันเลยครับอาหรับิกนี่ก็เป็นสำสำนวนภาษาอังกฤษ
ครับ
อาหรับนี่ก็คืออาหรับ อาหรับก็คือเชื้อชาติเชื้อชาติอาหรับแปลว่าเชื้อชาติไงเชื้อชาติอาหรับ
อาหรับแปลว่า อ๋อ
อาหรับิกเนี่ยอาหรับิกนี่ก็คือ อ้างถึงอาหรับนะ
อืมอืม
ภาษาอังกฤษนะ
ครับ
อันเดียวกันเลยครับ
เอาจริงหรือเปล่านะครับจากสงขลาบอกว่าตะปูที่ตอกลงไปในต้นไม้แล้วทำให้คนที่โดนทำของเนี่ย โดน โดนทำของเกี่ยวกับตะปูนี้เนี่ยจะเจ็บปวดเกี่ยวกับโรคมืดอันนี้มีไหมเช็ค
มีในไสยศาสตร์นะครับ
โอ้ทำได้จริงเหรอ
ก็ไม่มีเป่าเสกเป่าเสกในในตัวตนของสรรพสิ่งต่างๆนักไสยศาสตร์ส่วนมากเนี่ย
ครับ
ก็จะเอาตุ๊กตาแล้วก็มีชิ้นส่วนของบุคคลที่ถูกทำของแล้วก็เป่าเสกคือเป่าไสยศาสตร์นี่แหละ
ครับ
แล้วก็เอาตะปูหรือเอาเชือกหรือเอาอะไรที่มามาเจาะที่ตัว ที่ตัวตุ๊กตาเนี่ยเจาะตรงไหนเนี่ยก็จะเจ็บตรงนั้นเป็นเป็นเป็นรหัสระหว่างนักไสยศาสตร์กับยินเจาะตรงนี้เล่นงานตรงนู้นเจาะตรงนี้ต่อที่ท้องต่อที่นี่เนี่ยก็จะเจ็บตรงนั้น
อ๋อ ครับ
บางทีก็ไปไปปลุกเสกไปอะไรเสกไปเสกไปมนอะไรกับสรรพสิ่งต่างๆเช่นต้นไม้ใกล้บ้านแล้วก็ตีตะปู
อืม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 
ไสยศาสตร์นี่มันเป็นโลกที่กว้างดูอะไรแต่อะไรนี่แปลกมาก การปลดไสยศาสตร์นี่เขาบอกว่าเอามีดเอามีดโต้เนี่ยไปจี้ไฟจนร้อนแล้วก็ปัสสาวะใส่จะปลดไสยศาสตร์อะไรแปลกๆมากมาย
อืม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 
เพราะฉะนั้นอะไรแบบนี้เนี่ยพี่น้องฟังจากใครเนี่ยทำนะถ้าไม่มีกุรอานหะดีษเนี่ยทำโดยเด็ดขาด
ครับ ครับ
ครับผม
ครับผมครับผม ฮะน่ากลัวนะเช็คแล้วแบบนี้เนี่ยมาลาอิกะห์ไม่ไม่มาช่วยเราอ่ะมาลาอิกะห์ที่อยู่กับเราอ่ะ
คือถ้าเราอยู่ในทางนี่ช่วยแน่
อ่า
ทั้งกำลังใจทั้งพลังสนับสนุนที่เรามองไม่เห็นแต่มีแต่ต้องอยู่ในทางอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ไปหาหมอดูแล้วหวังมาอะไรก็มาช่วยมันเป็นไปได้ไงมีสาย
<laughs> ครับเชิญครับ
สดเชิญครับ
สลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามค่ะ
ครับเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรจากไหนครับเนี่ย
อ่าจากภูเก็ตนะคะพอดีหนูจะถามเกี่ยวกับความฝันนะคะ
ภูเก็ต โอเคครับ
เชิญครับ
เอ่อ เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะก็คือหนูฝันว่า เออมีมีเป็นเพื่อนแต่ว่าเขาเป็นกาเฟสอะค่ะ มา มาขอมาถามหาผ้าละหมาดจากหนูอะไรเงี้ยก็คือว่าหนูก็เลยพาไปที่บ้านของพระ แล้วก็ไปถามป้าบอกว่ามีผ้าละหมาดให้เพื่อนไหมเพื่อนเขาจะขอละหมาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนั้นคือในฝันยังรู้เลยว่าเพื่อนเขาเป็นสัตว์เป็นพุทธเป็นคนพุทธอะค่ะ
ครับ
อืมเพื่อนสนิทเปล่า
อ่าแล้วทีนี้หนูก็ถามก็คือจัดแจงเรื่องหาผ้าละหมาดให้เขาเรียบร้อยก็คือก็เลยงงว่ามันฝันแบบเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วแล้วอีกนิดนึงอะค่ะเชคก็คือว่า
เพื่อนสนิทสนิท
เอ่อคนที่มาถามหาผ้าละหมาดเนี่ยเป็นน้องของเพื่อนหนูซึ่งเพื่อนหนูเนี่ย เขา เขาไปเขาไปทำเกี่ยวกับมนต์ดำไสยศาสตร์อะไรเยอะแยะเลยในฝันเนี่ยนะคะเพราะว่าหนูถามหนูถามน้องเขาว่าเพื่อนหนูเป็นยังไงบ้างเขาบอกเออเนี่ย ไปกันใหญ่แล้วทำแต่เรื่องไสยศาสตร์เลยอะไรเงี้ยแต่น้องของเขามา
ไม่ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนที่มาขอสัจดานะ
ไม่ใช่ค่ะคนที่มาขอหาผ้าละหมาดนี่เป็นน้องชายของเพื่อนนะคะในฝันนะคะ
อ๋อแล้วเพื่อนเพื่อนนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
แล้วก็คนที่มาขอสัจดาก็เป็นผู้ชาย
ก็เป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะทั้งสองคนเลย
รู้จักกันรู้จักกันมานานแล้วป่ะ
ค่ะก็เป็นเพื่อนในฝันก็คือเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมอะค่ะ
อ๋ออยู่ภูเก็ตใช่ป่ะ
หนูอยู่ภูเก็ตแต่เพื่อนนี่อยู่ตรังอะค่ะ
อยู่ตรัง
ค่ะ
เขาศึกษาเรียนรู้อิสลามอยู่เปล่า
อืมคือ ตั้งตั้งแต่เรียนจบมานี่หนูไม่ได้มีการติดต่อกับเพื่อนคนนี้เลยแต่ว่า
อ่ะโอเคเขาเขาเขามาขอสัจดะเราให้หรือเปล่า
ให้ไปค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวในฝันเนี่ยก็คือว่าหนูไปถามป้าว่าป้ามีผ้าละหมาดให้เพื่อนไหมเพื่อนจะขอละหมาดหน่อยแต่ในขณะที่ป้าหาให้เนี่ยก็ก็มีเสียง
อ่า อ่า
ตะโกนกลับมาว่าได้แล้ว หนูก็เลยไม่ได้หนูก็เลยไม่ได้เป็นคนยื่นผ้าละหมาดให้เขาอะค่ะ
อืม คนคนนี้กำลังศึกษาสนใจอิสลามแล้วเขาเคยมาถามเราไหมแล้วเราปฏิเสธไม่สอนเขา
อืมคือไม่ได้มีการติดต่อเลยอะค่ะ จู่ๆก็ฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วหมายถึงว่าไม่ได้ติดต่อมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ลองลองลองสอบถามดูว่าเขาเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเดี๋ยวนี้เป็นยังไงสนใจอิสลามหรือเปล่าสันนิษฐานว่าเขาเนี่ยเขาเคยติดต่อเราแต่เราเหมือนกับไม่สนใจเขาแล้วก็ไม่ได้สนองตอบเขาเขาจึงไปหา ข้อมูลเกี่ยวกับอิสลามจากคนอื่น ลอง
อืม
ลองไปดูเขาสิ ป่านนี้เขาอาจจะอืม
ใช่คะแต่แต่ว่าแต่ว่าในในความเป็นจริงเมื่อก่อนนู้นนะคะที่ว่าน้องน้องของเพื่อนหนูก็ไม่ได้ไปสนิทมักคุ้นอะไรกับเขาเลยอะค่ะ แต่พอในฝันเนี่ยคือรู้ว่าสองคนเนี้ยเป็นน้องของเพื่อนนะคะ
นี่แหละเรื่องแปลกๆแบบนี้ก็มีเยอะนะครับ
<laughs>
เรื่องแปลกๆแบบนี้ก็มีเยอะ
หนูก็เลยแบบว่ามัน
ครับผมลองดูลองลองติดต่อกันหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ติดต่อกันหรือเปล่า
ค่ะ เจ๊คะไหนๆก็โทรติดแล้วเมื่อกี้หนูฝากคำถามไปแล้วหนูหนูขอถามเกี่ยวกับความเอ่อโลกมืดหน่อย
เดี๋ยวก่อนฝันนี่ยังไม่จบนี่ติดต่อกันหรือเปล่า
อ๋อยังค่ะไม่ได้ติดต่อเลยค่ะเพราะหนูไม่รู้จะติดต่อยังไงเหมือนกันนะคะ
เพื่อนเพื่อนเขาที่เป็นพี่ชายหรือน้องชายเนี่ยนะติดต่อกันเนี่ย
ก็ไม่ได้ติดต่อเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าที่ว่าหนูหนู
อยู่ดีๆก็ฝันอยู่ดีๆก็ฝัน
ล่าสุดเนี่ยก็คือ หนูไป หนูไปจังหวัดตรังกับครอบครัวค่ะแล้วหนูก็ชี้ให้แฟนสามีดูบอกว่าเนี่ยทางเข้าบ้านเพื่อนเนี่ยเข้าทางเนี้ย ก็นั่นคือเป็นบทสนทนาที่ว่าเกี่ยวกับเพื่อนคนเนี้ยแต่แต่ตั้งแต่จบมัธยมมาหนูไม่ได้มีการติดต่อกับเขาเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ลองดูซิคนนี้ก็อาจจะรับอิสลามแล้วก็ได้ แต่ดูเหมือนนะว่าคนคนนี้กำลัง กำลังหาทางของอิสลาม อาจจะยังไม่ได้รับก็ได้กำลังหาทางของอิสลามนะครับ ไม่แน่นะครับในสังคมของเราเมื่อวันซืนวันซืนก่อนนี่นะครับคุณโต ไปงานที่ไหนเนาะ ที่ไปเจอดารา
ฮะ
มีงานที่ไหนนี่แกไปที่ไหนแล้วก็ไปเจอผู้หญิงที่เคยเป็นดาราที่เคยทำกิจกรรมด้วยกัน
อ๋อเหรอฮะ
ที่เชียงใหม่
คุมฮิญาบ คุยคุมฮิญาบนะครับเขา
จริงเหรอ
เออเขาบอกพี่โตจำหนูได้หรือเปล่าเขาก็มึนนะเขาว่าหนูนี่ที่ออกกับกกโตโฆษณาชิ้นนั้นนั้น เป็นมุสลิมมาแล้ว
อัลฮัมดุลิลละห์เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับโตหน่อย
คือโดยไม่คิดเขาเออเขาตกใจแล้วก็อย่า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 ดูประหลาดนะครับบางทีอัลลอฮ์จัดการอะไรบางอย่างถ้าเราอยากได้ผลบุญเนี่ยก็ขอให้มีส่วนร่วมในการให้ทางนำกับคนที่กำลังหาทางนำอยู่ในโลกนี้นะครับคำถามที่สองด่วนเลยนะครับ
ครับ
ค่ะก็คือว่าเป็นเอ่อมีมีโต๊ะอะค่ะก็คือเขาไม่สบายนอนป่วยอยู่เป็นเป็นปีแล้วอะค่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเขา มีพฤติกรรมแปลกๆตรงที่ว่าเขาชอบเอามือชี้ไปบนคานบ้านนะคะแล้วจะทำเสียงดังแบบแต่ว่าโต๊ะพูดไม่ได้แล้วนะคะ แล้วจะคือทำสัญลักษณ์บอกว่าให้ให้ให้ดูบนคานบ้านแต่ไม่มีใครกล้ามองอะค่ะ เพราะว่าเวลาน้องชายเปิด กุรอานให้ฟังเปิด อ่านหนังสือโน่นนี่ให้ฟังโต๊ะจะเสียงดังอะค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
โต๊ะนี่ประมาณเจ็ดสิบกว่าแปดสิบประมาณแปดสิบห้าค่ะ
อืม
แล้วก็นอนปวดมาประมาณสี่ปีแล้วค่ะ
ละหมาดอยู่เปล่า
โต๊ะ อืมไม่ไม่แน่ใจเพราะหนูอยากหนูอยู่ต่างจังหวัดโต๊ะอยู่ที่อีกจังหวัดหนึ่งอะค่ะเวลาหนูกลับไปก็ไม่ไม่ได้
ดูสิถ้าถ้าละหมาดอยู่ก็อินชาอัลลอฮ์อาการไม่มีอะไรมากมายถ้าละหมาดอยู่สม่ำเสมอนะรู้ตัวนะแต่ถ้าไม่ละหมาดเลยอ่ะนะอันนี้ก็ ก็ต้องซักประวัติอีกนิดนึง
ค่ะ
ว่าโต๊ะเป็นยังไงเกี่ยวข้องอะไรเคยมีของเคยปู่ย่าแต่เคยเลี้ยงหยินเขาเคยเลี้ยงหยินเขาเคยทำโนรีอะไรหรือเปล่า
ที่ที่หนูสอบถามมานะก็คือว่าโต๊ะเคย เคยเอา หนูไม่แน่ใจว่าเป็นวิชาของกาเฟสหรือเปล่าเมื่อก่อนนะคะที่ว่าเขารักษาเริมอะค่ะของคนพุทธอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ อ๋อ
แต่ว่ามันตั้งแต่สมัยพวกหนูเด็กๆนู่นนะคะ
รักษาเริ่มเป็นโรค
งูสวัสดไอ้พวกงูสวัสดอะไร
น่าใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ก็นี่แหละไปซักให้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่านั่นน่ะคือวิชาค้าง
อืม
ก็ต้อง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 ให้มีคนไปคุยกับโต๊ะเนี่ยให้เตาบัดตัวซะ
แล้วแล้ว ค่ะ
แล้วก็เริ่มละหมาดเริ่มอ่านกุรอานอินชาอัลลอฮ์เรื่อยๆนะครับอินชาอัลลอฮ์
ค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะยายซากันรอค่
ครับส
ครั
ะ
ลามอะลัย
บสลา
สลาม
กุม
มุอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมค่ะ
ลูกสาวผมคนคนรองเนี่ยมักจะชี้ไปที่ประตู monster monster บอกเนี่ย มีสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดแล้วมันชี้ตรงที่เดิมบ่อยๆหลายๆหนนะเชค แต่มันเด็กไงมันยังเล็กๆจะเล็กๆอืม
อืม
ไม่มีคำตอบ
ไม่เด็ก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 นี่มันไม่ไม่ไม่เห็นหรอกอะไรประหลาดประหลาดนะไม่ค่อยเห็นหรอก
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
ครับ
สงสัย ฟังฟังฟังเรื่องมากแต่ดูดูโลกมืดบ่อยเกินไป
เออ ดูการ์ตูนมา
อยากทราบว่าหมอรักษาโรคมืดสามารถฆ่ายินในทางการรักษาได้เลยเนี่ยมีไหม
มีและเรื่องนี้ท่านอิหม่ามอิบนุตัยมียะห์
ครับ
ได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดเลยพูดถึงกติกาหลักการที่จะจะจะมีสิทธิ์ที่จะเผายินด้วยกุรอาน แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องในหนังสือ อากามุลมุรจานฟีอะห์กามิลจาน ที่พูดถึงเรื่องหลักการฆ่ายินนะครับซึ่งเรามองไม่เห็น แต่ผลที่มันได้มานี่ มันพิสูจน์ได้หลายอย่าง นะครับซึ่งไม่สามารถฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่แต่ผลที่เราเห็นนี่มันมีความชัดเจน นะครับก็คือการที่หายสิ้น ซึ่งอาการต่างๆที่มันร้ายแรงมาก
ครับ
ร้ายร้ายแรงถึงขั้นที่ บรรดาหมอทั่วโลกนี่รักษากันไม่ได้ก็
อืม
ก็เกิดขึ้นจาก
ครับ
การที่เราต้องจัดการยินเลย
ครับ
เพราะส่วนมากจะใช้หลักการนี้จาก การที่ไม่สามารถเจอของได้ แล้วจะต้องจัดการยินที่เฝ้าของ
อืม
ก็คือยินที่อยู่ในตัว คนป่วย
ครับ
ให้ออกก็ไม่ยอมออกส่วนมากก็จะต้องต้องเผา
เผา
ครับ
นะครับ อ้าวมีพี่สาวบอกพี่น้องคนนี้บอกว่าการขอดุอาอัลเลาะห์จะรับดุอาของเราแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงไหม ไม่มีตัวเลขเลยนะมีเปอร์เซ็นต์
ไม่ครับหะดีษเนี่ยแต่อันนบีบอกว่าอัลลอฮ์รับหมด
ครับ
อัลลอฮ์รับดุอาทุกอันเนี่ยที่ตรงเงื่อนไขนะ
ครับ
อ่าเงื่อนไขก็คือไม่ไม่ขอดุอาไปทำร้ายคนอื่นไม่ขอดุอาในสิ่งที่มันชั่วร้ายขอดุอาให้มีบุหรี่ขอให้มีละอันนี้เราไม่รับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอดุอาก็ต้องมีริสกีที่ฮาลาล ขอดุอาถ้าตรงกับเวลามุสตะญาบ ไม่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 ประกอบกับสิ่งที่มันผิดผิดหลักการศาสนาเช่นกินเหล้าแล้วขอดุอาอย่างเงี้ยนี่ไม่ไม่ได้ถ้ามันครบเงื่อนไขอัลลอฮ์รับหมด
ครับ ครับ
แต่ที่อัลลอฮ์จะให้เนี่ยไม่จำเป็นต้องได้ตามนั้น
อ่าไม่เป๊ะขอรถนี่รถมาพรุ่งนี้ไม่ใช่นะ
ไม่เป๊ะ มาอ่าหรืออาจจะไม่มาเลย
เออหรืออาจจะไม่มาเลยเออ
ขอรถเนี่ยแต่อัลลอฮ์ให้ตังค์ไม่ให้รถ
อืม
ขอให้แข็งแรง
อืม
แต่อัลลอฮ์ให้ตังค์ไม่ให้แข็งแรงอะไรประมาณเนี้ยคืออัลลอฮ์อาจจะให้ในสิ่งที่มันเหมาะสำหรับเราโดยที่เราไม่รู้
ขอริสกีแต่อัลเลาะห์ให้เราไม่ป่วย
ใช่ถูกต้อง
อืม
อ่ามันก็เป็นการให้ในทางอ้อมเช่นเดียวกันครับ
อะไรอย่างงี้ ครับ ครับจากนาทวีนะครับลุงป่วยไม่มาหกเดือน อ่ะขอโทษไม่สบายมาหกเดือนนะครับไปหาหมอทั้งแผนปัจจุบันและแผนไทยไม่พบโรค ตอนนี้นอนอย่างเดียวกินไม่ได้น้ำหนักลดประมาณสามสิบกิโล
อายุเท่าไหร่
ไม่ได้แจ้งบอกว่าอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นโรคมืดไหม
ไม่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 เสมอไปนะครับบางทีไปหาหมอที่ไม่เชี่ยวชาญไม่เจอโรคนี้เพราะไม่เชี่ยวชาญ
ครับ ครับ
ก็ไปหาที่หมอที่เชี่ยวชาญ
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าอายุมากเนี่ยก็ต้องเผื่อไว้ส่วนหนึ่งเกี่ยวกับโรคชราต่างๆนี่นะมันก็เป็นปกติก็คือ
ครับ อืม ครับ
อะไรก็ไม่หายเพราะมันก็ตามวัยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
คำถามที่ไม่เกี่ยวข้องกับโรคมืดเดี๋ยวผมจะถามไว้ตอนหลังเผื่อว่าไม่ทันนะครับ เออ เวลาจากนาราธิวาสนะฮะอันนี้แปลกมากเลย เวลาอยู่บ้านกลางคืนเนี่ยจะมีแสงกลมๆอยู่รอบตัววนอยู่รอบตัวบางทีก็พุ่งเข้าตัวพุ่งออกจากตัวเป็นทุกคืนแต่ถ้าไม่อยู่ที่บ้านแสงก็จะไม่มี และตอนจะเห็นตอนที่อยู่บ้านเท่านั้นอยากรู้ว่ามันคืออะไรเกี่ยวกับโรคมืดไหม
มีอาการเจ็บปวดอะไรไหมไม่มีก็เฉยและอย่าไปเล่าให้ใครฟังและไม่ต้องมาเล่าให้โรคมืดฟังนะครับ
อืม ครับ แม่ยายเคยเป็นโรคมืดมาห้าครั้ง หายไปแล้วหายเรียบร้อยไปแปดเดือนละแต่ตอนนี้เริ่มกลับมามีเหมือนเดิมแล้ว เราจะมั่นใจหรือจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นโรคมืดอีกหรือเปล่าโดนอีกหรือเปล่า
ก็นี่แหละเอาซีดีรุกยานี่มาให้มาให้ฟังสักสามวันดูถ้ามีอาการหนัก โดยเฉพาะช่วงทำอิบาดะห์ละหมาดไม่ได้แต่พอละหมาดปวดหัวปวดท้อง
ครับ อืม
พอพอเข้ามัสยิดเนี่ยอึดอัดหายใจไม่ออกอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เนี่ยแสดงว่ายังมีโรคมืดอยู่
คือโรคมืดนี่คือโรคมันจะผูกพันเกี่ยวกับการทำอิบาดะห์
ถูกต้องเพราะส่วนมากที่มาจัดการเนี่ยก็คือชัยฏอนและชัยฏอนไม่ต้องการให้มุสลิมทำอิบาดะห์
อืม ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ชัดเจน
ครับ
อ่าบางคนก็มีนะ ที่มีโรคมืดแต่อิบาดะห์ก็ยังทำสม่ำเสมอนะครับแต่อาการเขาเนี่ยจะมีหงุดหงิดอะไรอย่างอย่างอื่นคนเหล่านี้เนี่ยก็จะมี ส่วนมากก็จะเป็นจะเป็นของที่แบบว่าที่มันล้าแล้วอะที่มันเก่าแล้วอะ
อืม ครับ
ใกล้จะหมดแล้วแต่ถ้าโดนของสดๆนี่นะครับก็จะมีอาการหนักตอนทำอิบาดะห์
ครับ
ครับ
อันนี้น่าสนใจ และเช็คคงต้องตอบให้เคลียร์เพราะเยอะมากจริงๆนะครับจากกระบี่ซื้อรถมาแล้วจะให้เขาผูกคอรถได้ไหม
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี้มีรับทำกันเนี่ยอิหมัมทำนะ
ไม่ได้ดูผูกคอดูหายใจไม่ออก
<laughs> ผูกคอมอเตอร์ไซค์นะ แต่มุกเยอะนะเนี่ย
ถ้ามาของเขานะครับไม่ใช่ของเรา
ครับ เอ่อแถว
ผูกเรือ เรือด้วยนะดูหาว่ารถอย่างเดียวนะ
อ่าใช่ ใช่ใช่
เรือมอเตอร์ไซค์รถรถกระบะรถบรรทุกอะไรก็ตามไอ้เรื่องผูกเรื่องพัน ผ้านี่นะมันเป็นรหัสมันเป็นปลุกเสกเป็นอะไรของหมอดูนักไสยศาสตร์
ครับ
แต่มุสลิมทำไม่ได้นะครับ
อืมแถวบ้านผมเลยนะในกรุงเทพเลยนะกลางเมืองเลยเนี่ยนะมีรับเขาเรียกอะไร
พรหม
พรมให้กับรถมอเตอร์ไซค์
เจิมก็มี
เจิมอืมกลางเมืองเลยนะครับ
เคยเห็นไหมผมเคยมีคนก็ส่งเมลให้โฟนเมล รถที่มีระบบ safety สูงที่สุดในโลก ผมเข้าไปดูนี่รถยังไงเนี่ยไม่ชนเลย
ยังไง
เจิมทั้งคัน
<laughs> อ๋อ
มันไปให้พาดิเจิมทั้งคันเลย
อืมเออโอ้โห
เขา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 จะอย่างนั้นนะรถจะไม่ชนเลยนะใช่นะครับ
ยิน ครับ เออ ก็จอดไว้เฉยอะไม่ชน
อืม
ยินกับชัยตอนต่างกันยังไงครับเชค
ยินเนี่ยมีทั้งมุสลิมและกาเฟรชัยฏอนนี่คือกาเฟรอย่างเดียวหรือจะเป็นยินชั่วร้ายถึงแม้ว่าจะเป็นมุสลิม
ชัยตอนก็คือยิน
อ่าคือชัยฏอนก็คือยินที่กาเฟรหรือชั่วแต่ยินเนี่ยมีทั้งดี
อืม อ
ทั้งไม่ดี
ืม
แต่ส่วนมากเนี่ยเวลาเราจะเรียกยินที่ไม่ดีแม้ว่าจะเป็นกาเฟรหรือมุสลิมถ้าไม่ดีนะ
ครับ
เช่นมีบางทียินมุสลิมก็มามามาแกล้ง
อ่า
อันนี้ชัยฏอนเรียกชัยฏอนได้เลย
ก็เรียกว่าชัยฏอนได้
แต่ถ้ายินมุสลิมเนี่ยเรียกยิน
ครับ
เพราะฉะนั้นในกุรอานเนี่ยจะใช้แบบนี้
อืม
ถ้าเรื่อง ถ้าเรื่องชัยฏอนเนี่ยเฉพาะตัวร้าย
อืม
ถ้ายินเนี่ย وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن ส่งยินมาฟังกุรอานนบีจะใช้ยิน
อืมอืม ครับ
เพราะเป็นยินมุมินดีครับ
นบีเคยสอนด้วยใช่ไหมครับสอนด้วยครับ
สอนอ่านกุรอานให้ฟังครับ
ครับ รู้สึกกลัวตลอดเวลาแต่ชอบอ่านกุรอานฟังกุรอานอยู่ตลอดเวลาชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวชอบจ้องตาใส่ผู้อื่นทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยเป็นเลยแบบนี้อยากทราบว่าจะทำยังไงถึงจะหายล่ะครับ
คืออ่านกุรอานดีชอบอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ไม่เลวนะ
ครับ
คนที่ชอบอยู่คนเดียวเนี่ยไม่เลวนะแต่อย่าอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม ครับ
ไม่ใช่คือเราใช้ชีวิตกับคนอื่นได้
ครับ
แต่เราต้องมีเวลาที่ชอบอยู่คนเดียว
อืม
จัดการภายในของเราอะไรนี่อันนี้ไม่ไม่เลวเสมอ
ครับ อืม
แต่ไอ้ที่ชอบจ้องตาคนอื่นอันนี้ไม่ดี
อืม
แล้วไม่จำเป็นที่เกิดจากโรคมืดหรือจากอะไรแบบนี้นะมันอาจจะเกิดจากการที่เรามีความกล้าหาญมีความก้าวร้าว
อ่า ก้าวร้าว
อันนี้ก็จะต้องต้องต้องฝึกอบรมในด้านมารยาทและจริยธรรมนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่บางทีเนี่ยคนที่ที่จ้องนี่นะไม่ใช่หรอกเป็นคนเป็นคนเป็นคนซื่อสัตย์
สุภาพอืม
ไม่เป็นคนซื่อ
อ๋อตาใส อ่าก็เรียกตาใส
<laughs> มองทำไมมองกับป้าเขาไม่มีอะไรครับประมาณเนี้ยถ้าท่านเป็นคนซื่อซื่อสัตย์ไม่มีอะไรอะนะก็พยายามปรับนิสัยเท่านั้นแหละ
อ่า ใช่ ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นคนก้าวร้าว
อืม
มองดูอะไรเงี้ยชอบชอบจ้องหน้าคนอื่นอันนี้ไม่ควร
ครับ
ก็ควรที่จะฝึกอบรมเรื่องเรื่องนิสัยตรงนี้ด้วยครับ
ครับก็จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยการมองหน้าคนอื่นเนี่ยแล้วก็ถ้าคนอื่นมองหน้าแล้วเขาต้องหลบเรา
อ่า
ผมมองว่าถ้าเราหลบเขาบ้างเนี่ยเราก็ไม่เป็นคนขี้ขลาดนะ เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยเหมือนเหมือนบางคนเนี่ยเขานักเลงเขาเรียกคอมเมนต์กัน
ใช
ซึ่งมัน่ก็จะนำพาไปสู่การมีเรื่องมีราวได้นะฮะ
ใช่ ก็มองหน้าเขาก็ต้องเขาก็ต้องส่งเลยมองหน้าอย่างนี้เนี่ยเออมีเรื่องเหรอ
ไม่เสียฟอร์มไม่เสียฟอร์ม ใช่ มองหน้าหาเรื่องเหรออย่างนี้นะครับ
มีเรื่อง
อยากจะถามเช็คหน่อยครับมีไหมในในทัศนะ ในทัศนะของอิสลามว่าด้วย การที่ไม่ต้องละหมาดอ่าเอาใหม่อยากจะสอบถามเชคว่ามีไหมในทัศนะของอิสลามว่าด้วยเรื่องของการที่ไม่ต้องละหมาดผมได้ยินเรื่องนี้มาจากเพื่อนเขาบอกว่ามีผู้รู้ท่านหนึ่งเขาเรียนถึงจุดสุดยอดของศาสนาของศาสตร์อิสลามดังนั้นเขาไม่ต้องละหมาดอยากถามเชคว่ามีด้วยเหรอครับเนี่ยแบบนี้จากฉบับกวย
คือมันมีคนที่อ้างตัวเป็นมุสลิม แต่คนที่ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยสิ้นสภาพความเป็นมุสลิม
โอ้โห
ไม่มีนะครับมีพวกตอริกัตซูฟีบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ
ที่บอกว่ามีสุดยอดนี่ก็คือเขาเรียกกัน ในในในศาสตร์ของของพวกซูฟีเนี่ยเขาเรียกกันวิฮดะตุลวูญูดหรือวิฮดะตุชชูฮูด
ครับ
วิฮดะตุลวูญูดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมองเห็นเป็นอัลลอฮ์หมดแม้กระทั่งตัวเอง มองว่าเป็น มองว่าตัวเองเนี่ยอัลลอฮ์มีอยู่ในตัว
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นละหมาดทำไมก็นี่อัลลอฮ์อยู่อัลลอฮ์อยู่ในตัวแล้วนี่จะเป็นละหมาดทำไมก็อันนี้แน่นอนนะมันแบบว่ามันนั่นนะ
ระดับนี้แล้วอื ม
มีวิฮดะตุชชูฮูดก็คือ ถึงจุดที่ มองเห็นตัวเองยังไม่เห็นว่าอัลลอฮ์อยู่ในตัวแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มองเห็นเป็นอัลลอฮ์หมดแล้ว
โอ้โห
ไอ้ที่แบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะละหมาดทำไมในเมื่อเราเห็นว่าอัลลอฮ์ใกล้ชิดขนาดนั้น เพราะเราละหมาดนี่จะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์
อืม
แต่นี่เราใกล้แล้วถึงจุดนี้แล้วใกล้แล้วเนี่ยตั้งอะไรเป็นละหมาดอันนี้ก็มีเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ถึงจุดนี้เนี่ยก็สิ้นสภาพความเป็นมุสลิมเพราะเท่ากับปฏิเสธบัญญัติของกุรอานชัดเจน
อืม ครับ
เรื่องละหมาดอันนี้ชัดเจน
ครับ
ครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับโลกมืดไหมเชค ไม่เกี่ยวนะ
โรคมืดในในทางเรื่องกระซิบกระซาบของชัยฏอนอันนี้นะใช่
มา อ่าอ่า
ใช่อิบนุอาระบีอัตตออีเนี่ยเป็นพวกซูฟีที่อันดาลุสเนี่ยเขาบอกว่าเห็นใครบูชาเจวิตในศาสนสถานเนี่ยไปตำหนิเขาทำไมอ่ะเพราะอัลลอฮ์อยู่ในตัวเจวิต
โอ้โห
เขาบูชาเจวิตก็ต้องบูชาอัลลอฮ์
อืม
ก็ไม่ไม่ได้กาเฟรเลย
อืม
ถ้าอย่างนี้เนี่ยโลกนี้
อืมอัลเลาะห์อยู่ทุกที่เรื่องว่างั้นนะ
อ่ะก็เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอัลลอฮ์ไปหมด
โอ้โห
เขามีบทกลอนนะบอกว่า สุนัขสุกรนี่ทั้งหมดเนี่ยเรื่องทั้งหมดเนี่ย
โอ้
เป็นอัลลอฮ์ไปหมดแย่มากคนเหล่านี้สิ้นสภาพความเป็นมุสลิมครับ
โอ้โห ครับ ว้าวขนาดนั้นนะเชคอ่ะอันบอกว่าเวลาเปิดร้านตอนเช้ามีดูอาอะไรให้อ่านไหมคะจากนราธิวาส
ก็มีดุอาที่มีในกุรอานอัลลอฮ์ให้กล่าวแก่คนที่มีทรัพย์สินเช่นชาว สวน
ครับ
ที่ไม่ได้ขอดุอาไม่ได้อะไรแล้วก็อัลลอฮ์ส่งบาลอให้สวนนี่มันมันพินาศไปหมด ให้กล่าวว่า มาชาอัลลอฮุ ลากุวะตะอิลลาวะลาลาอิซดะคัลตะญันนะตะกะกุลตะมาชาอัลลอฮุ ลากุวะตะอิลลาทำไมเนาะเมื่อเข้าสวนของตัวเองไม่กล่าวมาชาอัลลอฮุลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพระประสงค์อัลลอฮ์ พลังทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่อัลลอฮ์
อืม
ทำไมอ่ะเห็นจะได้ไม่หลง
อืม
เข้าบ้านเข้าสวนเข้าร้านโอ้ร้านฉันห้างฉันใหญ่ฉันโน่นอย่างนี้เนี่ยไม่ทั้งหมดนี่อยู่ที่อัลลอฮ์
อ่า นะครับ อืมอืม
พอเรานอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนและบารักัตให้ครับ
โอ้ครับผมนะฮะอ่ะขอนึกเป็นภาษาไทยก็ได้นะ
ก็โอ้อัลลอฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พระองค์
อืม
พลังทุกสิ่งทุกอย่างกำไรทุกสิ่งอยู่ที่พระองค์ได้โปรดให้ฉันมีความจำเริญมีบารักัตด้วยเถิด
ครับ ครับผม
ง่ายๆครับ
ผู้หญิงมีประจำเดือนนะครับหมดประจำเดือนในช่วงเวลาของอัสรี แล้วซูรีต้องละหมาดด้วยไหม
อุลามะคิลาฟกันนะครับทัศนะอุลามะส่วนมากก็ไม่ต้องแต่ทัศนะอุลามะท่านบอกว่าต้องเพราะอะไรเพราะเวลาละหมาดดูรีกับอัสรีเนี่ยมันเวลาเดียวกันเห็นคนที่เดินทางไหม
ครับ ครับ
อ่าเขาต้องรวมรวมรวมได้เขาก็บอกว่าต้องละหมาดด้วยนะครับ
รวม ครับ อ่าแล้วก็ยังไงดีเช็ค
ก็ทัศนะที่ต้องนี่ก็ควรละหมาดครับ
อืม
ละหมาดทั้งสองเวลา
ครับ พี่น้องบอกให้แอบถามเชคด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้จะแอบทำไมก็พี่น้องจะได้รู้ด้วยนะครับอายะที่เชคบอกว่าอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นอยู่สุเราะห์อะไรอายะไหนครับ
ซุมรนะครับอายะห์เท่าไหร่นี่ไม่ขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ซูเราะห์ซุมรน่าจะใช่นะซุมร
ครับ เปิดสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ฟังแล้วทำงานไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยจะผิดหรือเปล่า
ไม่ควร
อืม
ไม่ควรยกเว้นในกรณีบางกรณีคนที่มีโรคมืดคนที่มีอะไรเนี่ย ดับกุรอานไม่ได้ถ้าดับกุรอานนี่ก็จะเกิดอาการกระวนกระวาย
ครับ
นะครับถ้าเปิดกุรอานเนี่ยไม่ได้เปิดกุรอานให้ตัวเองฟังแต่เปิดกุรอานเพื่อไล่ยิน
อ๋อ
เพื่อไล่ ปัจจัยของยินอันนั้นนะอันนั้นนะได้หรือมีบางคนเนี่ยที่ยังติดนิสัย
ครับ
อันนี้ผมก็อารุ่มอร่วยให้ ติดนิสัยฟังเพลง
อืม
คือดูหนังสือได้แล้วก็ต้องมีเสียงอยู่อะล่ะ
อ่าอ่า
ผมก็เช็คถ้าไม่มีเพลงนี่ผมดูหนังสือไม่ได้
ครับ
ผมทำงานไม่เป็นขอเป็นกุรอานได้ไหมอ่ะแบบนี้เนี่ยได้จนกว่าจะหายนิสัยแบบนี้นะครับก็คนมีอะเราต้องยอมรับอะ
ครับ ครับ
บางคนติดนิสัยต้องมีเสียง
อืม
บางคนนี่นะไม่นอนเนี่ยจนต้องมีต้องฟังกุรอาน
อ่า
อ่ะฟังไป
ครับ
อ่ะพอนอนแล้วไม่ได้ฟังในบาปมันก็ไม่บาปอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับผมนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์ครับคำถามก็ได้รับคำตอบทั้งหมดแล้วนะครับก็สุดท้ายนะครับเชคช่วยตอบเรื่องตัวเลขหน่อย นะฮะก็เดี๋ยวพี่น้องจะบอกว่าฮอลิกาฮูเซนตั้งมาแล้วก็ไม่มีคำตอบ
มีครับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีบอกว่าอินนัลลอฮะวิตรุนยุฮิบบุลวิตรอัลลอฮ์ทรงเอกะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
และชอบเลขที่มีมีเลขคี่นะ
อืม อ๋อ
แต่เรื่องนี้หมายถึงว่าในเรื่องคุณงามความดี
ครับ
เราจะกล่าวตัสบีฮ์เนี่ยเห็นไหมซุบฮานะร็อบบีอัลซุบฮานะร็อบบีอัลอาลาถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เป็นเลขคู่ให้เป็นเลขคี่
แต่เชคเคยบอกว่ามีเท่านั้นว่าสิบครั้ง
สิบครั้งก็มี
แต่ก็เป็นเลขคู่ไง
อ่ะก็ใช่ดิแต่มันมันคือมันไม่วาญิบไง
อ๋อ
คือเขากะเนี่ยไอ้สิบครั้งเนี่ยที่เขากะ
ครับ
อ่าแต่เราเนี่ยเวลาจะทำเนี่ยแนะนำนบีบอกว่าแนะนำอัลลอฮ์ทรงเอกะก็จะชอบเลขคี่
ถ้าอย่างนั้นเรา
ก็ควรที่จะ
เราอุปมาได้ไหมว่าเก้าดีกว่า สิบเอ็ดดีกว่า
สิบเอ็ด อ่าถูกต้องถูกต้อง
อ่า ครับผมนะฮะอ่ะได้รับคำตอบกันทั้งเรื่องของศาสนาเรื่องของโรคมืดเรื่องของดุนยานะครับก็น่าจะอิ่มเอิบกันไปแล้วนะครับคืนนี้พี่น้องนอนกันหลับฝันดีเลยอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้กลับมาพบกับรายการอื่นๆอีกนะครับจากทางสถานีแล้วก็มีอะไรก็ขอมาอัพพวกเราด้วยนะครับเราก็มีผิดพลาดพลั้งไปนะครับอะไรที่พี่น้องคิดว่าไม่เห็นเหมาะสมอะไรยังไงก็สามารถเตือนมาทางรายการทางสถานีได้เสมอนะครับเพราะว่า White Channel นั้นเป็นของพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ผมฮุเซนโมมิน
เดี๋ยวก่อนที่จะหมดรายการ
ได้ครับ
ก็อยากจะฝากไว้กับพี่น้องว่าช่วงเดือนธันวานี้เราไม่ได้จัดงาน
ครับ อ๋อ
ไม่ได้จัดอีเวนต์
ครับ
ก็ขอความกรุณาจากพี่น้องนะครับก็
บริจาคช่วยหน่อย
ช่วยบริจาคให้สถาน
เมื่อวันก่อนนี้มีพี่น้องโทรศัพท์มาบอกฮุเซนไอเบอร์บัญชีเดี๋ยวเบอร์เดิมหรือเปล่า อ่าผมบอกว่าเบอร์เดิมครับกะเออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขึ้นเลยนะมีตังค์แล้วหรือไง
ไม่มี
<laughs> ยังไม่มีนะครับ
และมีโครงการใหญ่ที่เราจะย้ายตึกเนี่ยก็ต้องใช้ตังค์เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ซึ่งพรุ่งนี้จะมีการประชุมกันนะครับก็คงจะขอความช่วยเหลือจากพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเอาละครับเชคต้องจากลาพี่น้องไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์